สวัสดีค่ะ คลิปนี้บูจะพูดถึงเรื่องการเก็บรอบคอนะคะ ตามแพทเทิร์นแล้ว มันจะมีแค่ 2 แถวก็คือแถวที่เป็น Double Crochet โซ่ 2 และ Double Crochet ซึ่งจะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้ไซส์ L บูเก็บรอบคอไป 1 แถวแล้ว แล้วหลังจากนั้นแถวสุดท้ายเราก็จะเก็บด้วยการถักที่เป็น Single Crochet สลับไปกับ Picot นะคะ ตัวสีเขียวนี้เป็นไซส์ S อันนี้ทำตามแพทเทิร์นค่ะ ก็คือเก็บรอบคอที่เป็นช่องนี้ 1 แถว แล้วก็จบด้วยแถวสุดท้ายเป็น Single Crochet และ Picot นะคะ ความกว้างได้พอดีเท่ากับที่บูต้องการ เพราะว่าตัวนี้นะคะ สีเขียวนี้ถักตามแพทเทิร์นตามไซส์ของแพทเทิร์นที่ให้เลย เนื่องจากว่าใช้ด้ายตัวที่บูแนะนำเป็น cotton เบอร์ 20 ใช้กับเข็ม 2.0 มิลนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ด้ายจะมีความเส้นใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็มีความยืดหยุ่นกว่านะคะ แล้วบูใช้เข็ม 2.5 มิลทำให้คอที่ได้มากว้างไปนิดนึง แม้จะเป็นไซส์ L นะคะ ก็มีความกว้างแล้วก็ผู้สวมใส่ไม่ต้องการไม่ชอบคอกว้างมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการถักแถวที่เป็นช่องเนี่ยเพิ่มไปอีก1แถวค่ะ คอจะมีความกระชับมากขึ้น เพราะว่าในแถวตั้งต้นแถวแรกนี้ช่องของเรายังมีความกว้างอยู่แบบนี้สังเกตได้นะคะ เพราะฉะนั้นแถวที่2ที่เราจะเก็บเพิ่มเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องลดโซ่ใดๆเลย สามารถถักได้ตามปกติเลยค่ะ เราก็จะถักซ้ำแบบเดิมค่ะ ก็คือ Double Crochet คั่นด้วยโซ่2 Double Crochet นั่นเองค่ะ ตอนนี้บุกเก็บรอบคอเพิ่มอีก1แถว รวมทั้งหมดเป็น2แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าคอก็จะแคบขึ้นเมื่อเทียบกับไซส์ S ตัวนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกัน อันนี้ก็สำหรับท่านที่ใช้ด้ายที่เส้นใหญ่หรือว่าถักหลวมหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบคอกว้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บแถวสุดท้าย ซึ่งเป็น picot นั่นเองค่ะ
ซึ่งการถัก picot บูจะตัดไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ